กรู ผีดิบกินซากศพแห่งบรรพกาล กรูเป็นผีดิบในเรื่องเล่าของชาวอาหรับ มันเป็นปีศาจประเภทหนึ่ง ซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล อาศัยอยู่ในสุสานและพื้นที่รกร้าง ซึ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดอาศัยอยู่เลย จัดอยู่ในหมวดเดียวกับพวกผีดิบหรือผีปอบ พวกมันมีรูปร่างลักษณะคล้ายมนุษย์ ร่างกายผอมแห้ง ศีรษะล้าน ผิวหนังบางส่วนเน่าเปื่อยและโปร่งใส จนสามารถมองเห็นเส้นเลือดผ่านผิวหนังได้ชัดเจน ดวงตาเรือนแสง สีแดงราวกับถ่านร้อนๆ มีฟันที่แหลมคม และเล็บยาวเหมือนกรงเล็บ อาหารของมันคือซากศพและเลือดเนื้อของมนุษย์ที่ยังเป็นๆ ผู้คนเชื่อว่ากูเป็นปีศาจที่ไม่เหมือนกับปีศาจอื่นๆ ตรงที่พวกมันมีจิตใจและรู้จักเหตุผล แต่ถ้าหากไม่ได้กินมนุษย์เป็นเวลานานๆเข้า พวกมันจะเริ่มตกต่ำและสูญเสียความเป็นมนุษย์ไป แม้ภายหลังจะได้กินเนื้อมนุษย์ ก็ไม่สามารถกลับมาเป็นแบบเดิมได้อีก เรียกได้ว่ากูนั้นมีลักษณะกึ่งสัตว์กึ่งมนุษย์ และมีสติปัญญาเท่ากับเด็ก ที่มาของกูนั้นแตกต่างกันไปตามแต่ละตำนาน แต่ที่พบเห็นบ่อยที่สุดสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทคือ กูที่เกิดจากปีศาจ กูที่เกิดจากมนุษย์ที่ผสมข้ามสายพันธุ์กับปีศาจ และกูที่เกิดจากมนุษย์ที่ต้องคำสาป ซึ่งกูแต่ละประเภทก็จะมีสติปัญญาและความสามารถแตกต่างกัน แต่โดยทั่วไป กูสามารถมุดลงไปในพื้นทะเลทรายได้ สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ตามต้องการ โดยเฉพาะการแปลงร่างเป็นไฮยีน่า และสามารถแปลงร่างเป็นเหยื่อที่พวกมันกินลงไปได้อีกต่างหาก กรงเล็บและฟันของกู มีพิษทำให้เหยื่อที่ถูกข่วนหรือถูกกัดเป็นอัมพาต หรือทำให้เกิดโรคร้ายแรง และอาการนั้นจะทรุดลงอย่างรวดเร็วภายใน1คืน เชื่อว่าใครก็ตามที่ถูกกูกัด จะตายภายใน1วัน และเมื่อถึงเที่ยงคืนของวันนั้น ผู้ตายก็จะกลายเป็นกูตัวใหม่ เว้นแต่จะได้รับพรจากนักบวช จึงจะสามารถรอดพ้นจากคำสาปได้ แต่หากใครก็ตามที่กลายเป็นกูแล้ว ก็จะไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนเดิม ในระหว่างที่ศพยังไม่ได้ตื่นขึ้นมาเป็นกู ให้รีบนำศพนั้นไปเผาทิ้งให้เหลือแต่ขี้เถ้าซะ